เรากำลังจะไปตามหา ผู้บ่าวไทยบ้านนะครับ ให้มารับไก่ kFC นะครับ ผู้บ่าวไทยบ้านไก่ มารับไก่ kFC เขาอยู่ไหน เขาเป็นใคร นะครับเขาจะมาเอาหรือเปล่า บ่าวไทยบ้าน ไปเอาไก่ปะเจ้าบ่าวไทยบ้านบ่ เจ้าบ่าวไทยบ้านอยู่บ่
ครับ
ปะไทยบ้านนอก ไปเอาไก่
อยู่ไสอ้าย
อยู่พู
ไก่เป็นตัวนี่บ่
ไก่ kFC ครับ
โอ้ครับผมครับผม
เอาจะมากินไก่เป็นโตบ่
<laughs>
เจ้ากินเป็นอยู่บ่ไก่ kFC น่ะ
ผม ผมเห็นเขาคั่วไก่นะหั่นนะผมยันว่า
โอ้เจ้ากินเป็นอยู่บ่ไก่ kFC
ยังบ่เคยกินเทื่อครับ
บ่
ครับ ผมสิไปลองกินเบิ่ง
โอ้เธอแรกเธอแรกเลยนะบ่นี่
ก็เขาเคยเอามาอยู่แต่บ่เคยกินกินมาจ้ำมาแจ๊บไปนะ
บ่
กินเป็นชิ้นเป็นตอนคักๆนี่ยังบ่เคยกินครับ
โอ้ เดี๋ยวเรามาตามเอาเลยนะครับ เพราะว่า
โอ้ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
เรียกหลายรอบแล้วไม่มาก็เลยมาตามนะครับ
สวัสดีครับท่านสวัสดีครับโอ
ตามถึง้ที่
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ตามถึงที่นะครับพี่บ่าวไทยบ้านนอกนะครับ
โอ้ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับ
นี่ก็เอฟ ซี จาก เด็กผีนอร์เวย์นะครับฝาก้ไก่
โอ
kFC มาให้
โอ้ยดีใจด้วยจ้ะ
ดีใจด้วยเนาะไปไปรับพูนนะเคาน์เตอร์เลยเจ้าน่ะ
โอ้ยเพิ่นอยู่ดีมีแฮงเพิ่นแข็งแรงเพิ่นร่ำรวยเด้อใดๆก็แล้วแต่
อืม
เพิ่นยังคิดฮอดคิดถึงเฮาโอ้ยดีใจเด้ โอ้
บ่าวไทยบ้านนอกมาแล้ว
ได้กินเต็มปากเต็มคำแท้
มานะคะ
อืม
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
ไปไปรับเลย
บ้านนอกนะคะ ไปตามนะคะยังไม่เห็นมาเราก็ไปตามให้มารับกันก่อน
ครับผมโอ้ ขอบคุณหลายๆครับ
อืม
ครับผมสวัสดี
เราแจก
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมโอ้ย
สวัสดีค่
อืม
ขอบคุณหลายๆ
ะคุณลุง
รับเลย
หนึ่งชุดหยิบเลยค่ะ
อืม
มัดนี่บ่
โอ้สุดนี้
โอ้
อันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งนี่
แล้ว
โอ้ยสาธุเด้อนะครับ
อ่
ค่
อันผู้ที่เป็
า
ะ
นเจ้าของผู้ที่เป็นเพิ่นฝากมานี่ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงแข็ง
เอฟ ซ
ค่
ี
แรงร่ำรวยนะครับผม
ะเอฟ ซี
เด็กผี
ประสบความสำเร็จ
Norway
นอร์เวย์
ทุกอย่างทุกประการ
อ่าเด็กผีค่ะ
โอ้ยคือสิกินจุใจเลยบาดนี้
อืมเอาเอาเอา
นั่นดูนะคะดูนะคะ
อ๋อตัว อ๋อตัวโอ้
<laughs>
อืมหันให้ขอบคุณเพิ่นแน่อาทางนี้นะบาบ้านนอกเจ้าให้พร
ยเต็มอุดมสมบูรณ์ ครับผม
อ่านะคะ
เราแน่
เอาขอบคุณหลายๆนะครับ เพื่อนที่เป็น เอฟ ซี เพื่อนที่ฝากมานะครับ
เด็กผีนอร์เวย์ครับ
ก็ได้ครับผมได้ทางเศรษฐีนอร์เวย์เนาะ
เด็กผี
เด็กผี
เด็กผีบ่ครับเออ
เด็กผีนอร์เวย์ได้
เออเอาขอบคุณหลายๆ
เพิ่นสิได้เป็นเศรษฐีนะ
ได้รับได้แล้วครับผมผมจะกินมัดทั้งกระดูกหมดละครับผมผมดีใจ
โอเค
โอ้ยมันสิหาย
แฮงขอบคุณหลายๆนะ
ไปเลย
บ่ไปย่อยทางไหนเนาะ
ครับผม
อืม
ได้การนะครับ ดีอกดีใจครับผม
ผมเอาเจ้า
อันนี้เนาะคำว่าซีซีนี่เนาะโอ
ไก่ไก่
้
อ๋อ kFC
kFC
โอ้ครับผม
ค่ะ
ครับ โอเคเนาะไป
เอาอยู่ดีมีแฮงแข็งแรงร่ำรวยประสบความสำเร็จทุกอย่างทุกประการนะครับ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ตลอดปีตลอดไปเด้อสาธุครับผมเอา
โอเคขอบคุณคร
โอ้ยัดีใจดีดีใจดี
บ นั่น โอ
ค่ะ เรียบร้อย
ห้
ยนี่
นะคะ
อมหอมกินก็ข้าวเหนียวขี้แซ่บเนาะ
ครับผม
ไปค่ะ
ได้การเลย
ข้าวเหนียวฮ้อนๆบายเข้าไปค่ะๆบุรคุลุงค่ะ
ครับผม โอ้ยได้การเลยขอบคุณหลายเอ้ยเอ้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ